ลับหรู มงลง แอฟสะบัดเลอ Friend of Jubilee Diamond ราชินีสายลับจับเพชร จึ้งตาแตก เวนี้นาตาชาโรมานอฟต้องยอมเพราะประกายเพชรส่องเข้าตารัวๆ โยนพรมแดงให้แม่เดิน เมื่อราชินีสายลับจับเพชร แอฟ ทักษอร ลับหรูมงลงสะบัดเลอรัวๆนางแทน Friend of Jubilee Diamond คนแรกของ Jubilee Diamond แบรนด์เครื่องเพชรของจักรวาล ในหนังโฆษณา Jubilee Diamond ที่สุดเรื่องเพชรเพื่อคุณ Craft for Excellence ตัวมัมห่มทั้งเพชรและโคตรเพชรโถมทั้งตัว วงในแอบกระซิบว่า สนนราคาเบาๆแค่ 129 ล้านบาทเอง สมมงค่ะ แต่ละเหลี่ยมแต่ละมุม import จากแหล่งเจียระไนสุดยอด และสุดดีไซน์ multiverse ยังต้องร้อง Jubilee Diamond ปฏิบัติการสายลับจับเพชรครั้งนี้ ตอกเวอร์ให้รู้กันว่า Jubilee Diamond คือความ craft ที่สุดเรื่องเพชร ส่งต่อความเป็นเลิศในทุกมิติของเครื่องประดับเพชรมาตรฐานระดับโลก ที่สวยและเป็นประกายสุดอะไรสุด และไม่ว่าชิ้นไหนก็คือ World Class Diamond ที่มั่นใจได้รับใบรับรองคุณภาพเพชรทุกครั้งที่ซื้อ ตัวมัม confirm เอง ทั้งเพชรทั้ง Friend of Jubilee Diamond มุมไหนก็สวยจึ้งวิงตาแตก ไม่มีลับลวงพราง หนุ่มๆอยากสะกิดหัวใจ มัมแอฟให้หวั่นไหว ต้องบรรณาการด้วยเพชรระดับ World Class Diamond จาก Jubilee Diamond คุณค่าที่ตัวมัมและชาวเพชร lover คู่ควร อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ